สวัสดีค่ะ สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ด้วยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดสรรงบประมาณตามแผนบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่ กิจกรรมส่งเสริมการศึกษา รองรับการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และได้มอบหมายให้สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานี ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาทักษะภาษาไทยเพื่อการเรียนรู้และการสื่อสารในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ในหลักสูตรภาษาเพื่อการเรียนรู้และการสื่อสารในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาค่ะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผู้สอนตาดีกา ให้เห็นถึงความสำคัญของการใช้ภาษาเพื่อการเรียนรู้และการสื่อสาร ทั้งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน และภาษาที่จำเป็นในการติดต่อสื่อสารกับบุคคลภายนอก สอง เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของภาษาเพื่อการเรียนรู้และการสื่อสารในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา และ สาม เพื่อสร้างเครือข่ายผู้สอนตาดีกาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดังนั้นสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานีจึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าว โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบ คน โดยแบ่งออกเป็น สี่ รุ่น รุ่นที่ หนึ่ง และรุ่นที่ สอง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมขึ้นณโรงแรมเซาเทิร์นวิว อำเภอเมืองปัตตานี และรุ่นที่ สาม รุ่นที่ สี่ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมขึ้นที่โรงแรมหาดใหญ่พาราไดซ์รีสอร์ท อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากคณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ในการอบรมจากสำนักงานศึกษาธิการภาค เจ็ด ค่ะ และเรามีบทสัมภาษณ์พิเศษจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง สี่ รุ่น เราไปฟังกันค่ะว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการครั้งนี้เขาพูดถึงอะไรกันบ้างค่ะ
ครับสำหรับกิจกรรมในการพัฒนาครูผู้สอนในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือว่าตาดีกาในวันนี้ซึ่งเป็นโครงการทางสช.ปัตตานีหรือสำนักงาน ส่งเสริมการศึกษาเอกชนในจังหวัดปัตตานีดำเนินการร่วมกับทางสช.ส่วนกลาง เพื่อที่จะพัฒนาครูผู้สอนในด้านการสอนภาษาไทยประจำศูนย์ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดหรือเราเรียกว่าตาดีกาซึ่งเราทราบดีอยู่ว่าการจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยเรายังมีปัญหาในเรื่องของการใช้ภาษาไทยกันอยู่เพราะฉะนั้นครูผู้สอนในศูนย์ตาดีกาเนี่ยเป็นเป็นครูผู้สอนที่อยู่ในชุมชนซึ่งใกล้ชิดกับชุมชน เด็กนักเรียนก็เป็นเด็กนักเรียนในชุมชนเพราะฉะนั้นการพัฒนาครูผู้สอนในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดเนี่ยถือว่าเป็นการพัฒนาเพื่อที่จะให้ครูผู้สอนเนี่ยได้ไปส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนในศูนย์ตาดีกาถ้าคุณครูเก่งเนี่ย เราเชื่อว่าคุณครูสามารถที่จะสื่อสารถ่ายทอดให้กับเด็กนักเรียนในในศูนย์ตาดีกาเนี่ยได้ เรียนสอนได้พูดได้อ่านได้เขียนคล่องแล้วก็สามารถที่จะเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ในด้านของภาษาไทยได้เป็นอย่างดีแล้วก็สามารถที่จะได้ใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารในการเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาต่อไปแล้วก็เพื่อพัฒนาทักษะในการดำรงชีพในโอกาสต่อไปครับ
นะครับผมมักจะฝากไว้ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้ถามตัวเอง ในทุกครั้งที่จบกิจกรรมไปก็คือ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนั้นเนี่ย ได้รับ ผลที่ได้หลังจากเข้าร่วมโครงการนี้ เป็นสี่รอเรือด้วยกันหรือไม่นะครับรอเรือตัวแรกก็คือ การรู้จัก นะครับ ท่านได้เข้ามารู้จัก ซึ่งกันและกันและก็ได้รู้จักระหว่างเจ้าหน้าที่หรือยัง นำไปสู่รอเรือตัวที่สองนะครับก็คือการรู้เรื่อง ซึ่งเรื่องนี้ก็คือประเด็นหลักในการจัดโครงการนี้ขึ้นมา รู้เรื่อง ในเรื่องของ สิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่จะถ่ายทอดให้ท่านมากน้อยแค่ไหน รอเรือตัวที่สามก็คือ ความรู้สึกนะครับ ท่านเข้ามา รู้จักกันแล้วเนี่ยมีความรู้สึกต่อกันอย่างไรไม่ว่า ระหว่างเพื่อนครูผู้สอนด้วยกัน หรือระหว่างเจ้าหน้าที่และตัวท่าน และรอเรือตัวที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นรอเรือตัวที่สำคัญที่สุดที่ผมมักจะฝากไว้ก็คือ ความรู้รักสามัคคี รอเรือตัวที่สี่นี้เนี่ยเราหวังว่าทุกท่านจะได้นำไปส่งต่อ ให้กับพื้นที่ของท่านเอง ไม่ว่าจะเป็นตาดีกาของท่านชุมชนของท่าน แผ่กระจายออกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ รอเรือตัวที่สี่คือความรู้รักสามัคคีนี้แหละครับ มันจะเป็นตัวที่จะนำความสำเร็จ ความยั่งยืนในชุมชน ให้เกิดขึ้นในชุมชนของท่านขอบคุณครับ
สำหรับโครงการพัฒนาทักษะการอ่านเขียนภาษาไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาไทยเพื่อการเรียนรู้ใน ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดเนี่ย เป็นโครงการที่จัดขึ้นตามการร้องขอจากการสำรวจความต้องการของผู้สอนในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดในปีที่ผ่านมา เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำการพัฒนาทักษะภาษาไทยให้กับ สถาบันศึกษาปอเนาะหรือผู้ช่วยโต๊ะครู ทีนี้ทางศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดเห็นว่า เป็นความจำเป็นและเป็นเป็นเป็นกิจกรรมที่ครูผู้สอนเขาอยากได้มากที่สุดด้วยเหตุผลว่าหนึ่ง ในการสอบ อิสลามศึกษาไอเน็ตระดับชาติเนี่ยเขาจะใช้ข้อสอบที่เป็นภาษาไทย ทีนี้ ถ้าปกติเราครูผู้สอนที่สอนอยู่ในศูนย์ตาดีกาเนี่ยเขาจะสายใช้ภาษามาลายูปกติแต่พอไปสอบเนี่ยเขาจะสอบเป็นภาษาไทยก็ใช้ข้อสอบเป็นภาษาไทยเขาจึงต้องการอยากจะเรียนรู้เนื่องจากว่าคำบางคำเนี่ยเวลาเขาจะสื่อสารเป็นภาษาไทยอย่างเช่นคำว่ามุกัลลัฟ หมายถึงผู้ที่มีอายุครบตามศาสนบัญญัติหรือศาสนภาวะเนี่ยเขาจะต้องเขียนเป็นภาษาไทยว่ายังไงและอีกหลายๆคำที่ไม่สามารถแปลออกมาเป็นภาษาไทยได้แต่ต้องใช้ศัพท์บัญญัติและอธิบายแทนเขาบอกว่าด้วยเหตุนี้เขา ซึ่งเป็นผู้สอนอยู่ในศูนย์ตาดีกาเนี่ยจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปใช้หนึ่งส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือปกติการเรียนรู้วิชาศาสนาเนี่ย เขาจะเรียนรู้จากตำราที่เป็นภาษาอาหรับและภาษามลายู มันก็เลยคับแคบอยู่ตรงว่าเขาจะต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้ภาษามาลายูอาหรับพอสมควรถึงจะไปเรียนรู้ได้แต่ในปัจจุบันพบว่าตำราที่เขียนเกี่ยวกับความรู้ทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นวิชาฟิกหรือศาสนาบัญญัติวิชาอรรถาธิบายอัลกุรอานวิชาอะหะดีษวิชาหลักความเชื่ออะกีดะห์เนี่ยเขามีการแปลตำราจากภาษาอาหรับให้มาเป็นภาษาไทยแล้วแต่ในบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขียนสะกดคำตามหลักบัญญัติศัพท์ไม่ถูกก็เลยไปหาข้อมูลไม่เจอทีนี้ถ้าหากว่าเขามีโอกาสได้เรียนรู้ว่า จากต้นฉบับที่ต้องทับศัพท์มาเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาสะกดอย่างไรตัวอะไรเป็นพยัญชนะต้นตัวอะไรเป็นตัวสะกด เขาก็จะสามารถหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยไม่ว่าจะเป็นตำราที่แปลมาเป็นภาษาไทยแล้วสะดวกง่ายขึ้นที่สำคัญที่สุดก็คือเขาสามารถใช้วิธีการบัญญัติศัพท์ทางภาษาเนี่ยไปให้กับผู้เรียนแล้วให้ผู้เรียนไปหาความรู้เพิ่มเติมได้เราจึงให้โจทย์ในวันแรกของการจัดโครงการว่า สอนอย่างไรให้รู้วิธีเรียน ในส่วนหนึ่งก็คือสอนให้เขารู้วิธีค้นหาความรู้เพิ่มเติมผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นเสมือนห้องสมุดที่ทุกคนมีโดยใช้ภาษาไทยได้ จึงอยากจะนำเรียนในที่นี้ว่าเป็นการตอบสนองความต้องการตามที่ผู้สอนในศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดร้องขออย่างแท้จริง ทุกคนต่างแนะนำเจ้าของโครงการบอกว่าน่าจะเป็นโครงการต่อเนื่องเพื่อเขาจะได้ผลิตตำราหรือใบความรู้ออกมาเป็นภาษาไทยที่สำเร็จรูปแล้วให้ทางลูกศิษย์ลูกหาที่เขาสอนอยู่เนี่ยได้กลับไปเรียนรู้ด้วยภาษาที่เขาสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ในการสอน น้องๆเด็กๆตาดีกานะคะเนื่องจากว่าเนื้อหาบางวิชานั้นจำเป็นที่จะต้องอธิบายคำศัพท์แล้วคำศัพท์บางคำศัพท์ค่ะไม่ว่าจะเป็นวิชาหะดีษอะกีดะห์หะดีษหรืออัลกุรอานเองนะคะทั้งสี่วิชาเนี้ยคำศัพท์เนี่ยบางคำศัพท์ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้โดยตรงนะคะดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องใช้หลักการของการทับศัพท์เข้ามาช่วยค่ะการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะเราจึงให้ความสำคัญในเรื่องของการทับศัพท์ โดยใช้หลักการทับศัพท์ภาษาไทยและภาษาอาหรับเข้ามาเป็นตัวตั้งนะคะซึ่งกระบวนการก็จะทำให้คุณครูได้ฝึกตั้งแต่เรื่องของการเทียบเคียงตัวอักษรเลยค่ะว่าพยัญชนะต้นและตัวสะกดนั้นจะต้องใช้ตัวใดนะคะการทำให้คุณครูสามารถเขียนทับศัพท์ได้ถูกต้องเนี่ยค่ะก็จะทำให้หนึ่งนอกจากเด็กจะได้เรียนรู้ความหมายและคำศัพท์ที่ถูกต้องแล้วนะคะการสืบค้นหรือว่าแหล่งเรียนรู้ต่างๆนั้นก็จะสามารถที่จะทำให้เพื่อนครูเนี่ยเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆได้ง่ายขึ้นค่ะกิจกรรมวันนี้สนุกมากเลยค่ะ
ในการทับศัพท์นักเรียนสามารถเข้าใจความหมายนั้นๆได้อย่างถ่องแท้ เพราะบางทีการที่นักเรียนเรียนโดยที่ไม่รู้ว่าศัพท์นั้นๆ ความหมายที่แท้จริงมันคืออะไร พอเราได้มาเรียนวันนี้นี่คือเกี่ยวกับการทับศัพท์นะคะ เราสามารถเอาความรู้ที่เราได้สามารถไปพัฒนาไปสอนน้องๆ ไปสอนนักเรียนให้ได้ความหมายอย่างถ่องแท้และเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็ต้องกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ใจดีนะครับคือสำนักการศึกษากับสำนักการศึกษาเอกชนนะครับประจำจังหวัดปัตตานีนะครับที่ได้ ริเริ่มโครงการนะครับหลังจากที่เราได้หยุด กิจกรรมต่างๆนะครับหลังจากที่เรา ประสบกับโควิดมาหลายปีนะครับ สองสาม ปีนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ที่เราได้มีโอกาสได้เริ่มกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างน้อยเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ที่ทางสช.จังหวัดได้มีกิจกรรม ส่งเสริมในเรื่องของ ศูนย์ตาดีกานะครับ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหรือใน จังหวัดอื่นๆนะครับภายในภาคใต้ของเราอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ซึ่งในฐานะที่เป็นผู้เข้าร่วมในโครงการครั้งนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติและก็รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันเป็นมีความได้รับความรู้นะครับ ที่เราจะได้นำไปปฏิบัติหรือนำไปสอนลูกๆหลานๆหรือว่าน้องๆในตาดีกาต่อไปนะครับในเรื่องวันนี้ในกิจกรรมในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของภาษาไทยนะครับซึ่งจะเน้นไปในเรื่องของการทับศัพท์ภาษาอาหรับหรือว่าทับศัพท์ในในเชิงวิชาการที่เป็นภาษาอาหรับให้เป็นภาษาไทยนะครับเพื่อให้มีความสอดคล้องและเข้าใจง่ายในเรื่องของวิชาการในระดับ ศูนย์ตาดีกาหรือว่าระดับน้องๆในระดับอิบติดาอียะห์หรือว่า ในระดับเราดอที่เราอยู่ในศูนย์ตาดีกาต่างๆนะครับหวังว่าต่อไปในอนาคตคงจะเป็น คงจะมีกิจกรรมที่ดีๆที่จะ มีเข้ามาในศูนย์ตาดีกานะครับเพื่อให้ตาดีกาได้พัฒนาไปสู่ การเป็นตาดีกาที่เป็นได้สามารถผลิตลูกๆหลานๆที่สามารถอ่านและว่า เข้าใจถึง บทเรียนต่างๆที่เราได้ศึกษาในศูนย์ตาดีกา
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะขอบพระคุณอัลลอฮ์เป็นอย่างยิ่งและก็ขอบคุณทางสชทางส่วนกลางนะคะที่ได้ให้โอกาสพวกเรานะคะได้มาอบรมในโครงการการใช้ภาษาไทยในการเรียนการสอนและยิ่งวันนี้นะคะเรามีโอกาสได้นำการเรียนในการใช้การทับศัพท์ภาษาอาหรับในการใช้ชีวิตประจำวันในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นเรื่องที่แบบว่าดีมากนะคะเราเนี่ยไปสอนเด็กอยู่แล้วนะคะในการใช้ คำศัพท์ภาษาอาหรับซึ่งคำศัพท์เหล่านั้นเนี่ยบางทีเด็กก็ยังงงว่าเออมันเขียนยังไงมันออกเสียงยังไงใช่ไหมคุณครูยิ่งเราเป็นบุคคลที่อยู่ในช่วงของจังหวัดสตูลด้วยแล้วเนี่ยนะคะการพูดคุยกันในวิชาภาษามาลายูภาษาอาหรับเนี่ยเราถือว่าเราจะเป็นส่วนด้อยมากๆเลยแล้วกันวันนี้ถือว่า มัน เป็นการต่อยอดและเป็นการนำไปใช้ในชีวิตการสอนของพวกเราได้อย่างดีเยี่ยมนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้เด็กเขียนการใช้การนำไปใช้นะคะซึ่งคำศัพท์เหล่านี้มันจะเป็นคำศัพท์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันและนำไปใช้ได้จริงนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆเหล่านี้นะคะทำให้เรา ในความเป็นครูค่ะเราได้พัฒนาและต่อยอดไปในการเพื่อที่จะสั่งสอนลูกหลานของพวกเราให้ได้เข้าใจและนำบัญญัติศัพท์เหล่านั้นไปใช้ในทางที่ถูกต้องค่ะหวังว่าโอกาสต่อไปในวันข้างหน้านะคะสช.จะจัดการอบรมในลักษณะนี้นะคะซึ่งดิฉันคิดว่านะคะอัลฮัมดุลิลละห์ลูกศิษย์ของพวกเราเนี่ยจะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องและได้เผยแพร่ในโอกาสต่อไปด้วยเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะวะบิลลาฮิ
โครงการพัฒนาทักษะ และการเขียนภาษาไทย เพื่อการสื่อสาร ในจังหวัดชายแดนภาคใต้สำหรับศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้มอบหมายให้สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานีเป็นผู้ดำเนินการนั้น บัดนี้ทั้งสี่รุ่นได้จัดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ผมในนามผู้บริหารของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานีต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแม้ว่าจะเป็นคณะกรรมการดำเนินงานของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานีทุกท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดทั้งห้าจังหวัด รวมทั้ง กองกิจการพิเศษ ศูนย์สันติวิธีกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและก็สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนที่ได้สนับสนุนงบประมาณนะครับ
และสุดท้ายนี้สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานีขอเป็นตัวแทนของผู้สอนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาทั้งห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและเขียนภาษาไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีกิจกรรมและโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นในทุกๆปี และทุกๆท่านสามารถเข้ารับชมข่าวสารประชาสัมพันธ์ของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานีได้ทางเว็บไซต์สช.จังหวัดปัตตานีแฟนเพจ Facebook สช.ปัตตานีและ YouTube สช.ปัตตานีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ